องค์กรภาคีไทยเพื่อสิทธิมนุษยชนแห่งออสเตรเลีย Thai Alliance for Human Rights Australia แถลงการฉบับที่ 1 ขององค์กรภาคีไทยเพื่อสิทธิมนุษยชนแห่งออสเตรเลีย และผู้สนับสนุน ทุกวันนี้เป็นที่ประจักษ์โดยทั่วไปว่ารัฐบาลและประชาชนของประเทศทุกประเทศในสังคมโลก ต่างมีความยึดมั่นที่นำพาประเทศมุ่งไปสู่ความเป็นประเทศเสรีประชาธิปไตย ที่ประชาชนมีความเสมอภาค เสรีภาพ และความเท่าเทียมกัน แต่สำหรับสถานการณ์ในประเทศไทยขณะนี้ กลับมีขบวนการของกลุ่มชนที่ใช้ชื่อกปปส และคปท.ออกมาเคลื่อนไหวโดยมีพฤติกรรมต่อต้านระบอบประชาธิปไตย ใช้วิธีข่มขู่คุกคาม ลิดรอนสิทธิเสรีภาพของประชาชน ที่ต้องการใช้สิทธิตามแนวทางระบอบประชาธิปไตย มีการกระทำผิดกฎหมายด้วยการยุยงปลุกปั่น กลุ่มคนให้หลงเชื่อ เพื่อเข้ายึดและปิดสถานที่ราชการต่างๆ และสถานที่ที่ใช้เป็นหน่วยเลือกตั้ง รวมทั้งยังทำการขัดขวางและประทุษร้ายบุคคลที่ต้องการเข้าไปใช้สิทธิ์อันชอบธรรมของตนเอง ซึ่งบัญญัติไว้ตามกฎหมายรัฐธรรมนูญ ฉะนั้น คณะกรรมการภาคีไทยเพื่อสิทธิมนุษยชนแห่งออสเตรเลีย จึงขอเรียกร้องมายังผู้มีอำนาจหน้าที่ทุกภาคส่วนของประเทศไทยดังนี้ 1. ดำเนินการให้ระบอบประชาธิปไตยคงอยู่และสามารถเดินหน้าต่อไป ตามวัตถุประสงค์ของระบอบประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ 2. ยับยั้งการละเมิดสิทธิมนุษยชนที่กำลังเกิดขึ้นโดยทันที 3. คณะกรรมการเลือกตั้งหรือกกต.มีหน้าที่ต้องจัดการเลือกตั้งให้บรรลุผลสำเร็จด้วยความเป็นกลาง บริสุทธิ์ ยุติธรรม และโปร่งใสจนกว่าจะเปิดรัฐสภาได้ สุดท้ายนี้เราขอประณามบุคคล คณะบุคคล และผู้สนับสนุน ที่มีส่วนสร้างสถานการณ์อันนำไปสู่การทำลายระบอบประชาธิปไตย การทำลายสิทธิเสรีภาพ และความเสมอภาคของคนไทยทั้งประเทศและต่างประเทศ คณะกรรมการองค์กรภาคีไทยเพื่อสิทธิมนุษยชนแห่งออสเตรเลีย และผู้สนับสนุน